กินมาแล้วเราสบายท้องเราแล้ว
อ่า
เอาไปกับป้าทั้งนั้นน่ะแม่จะเอาให้ไป
ไป
ไปเดี๋ยวแม่เอาให้ฝนมันตกไป
ภาวนาและบารมีทั้งหลายที่เราจะบำเพ็ญ ในวันนี้ ทำให้ครบถ้วนนะครับ นี่คือโอกาสหนึ่งวันที่เราได้มาแล้ว ทำให้เต็มที่ ทุ่มชีวิตทุ่มจิตใจเราได้มาทำบุญในวันนี้ด้วยปัญญา นอกจากศรัทธาที่เรามาแล้วในวันนี้เรามาด้วยปัญญา มาเพื่อ เก็บเกี่ยวความสงบสุข บุญกุศลที่จะเป็นต้นทุนของเราในการต่อสู้ความยากลำบากในชีวิตต่อไปนะครับ เรามีขันติ ความอดทน เรามีวิริยะคือความภาคเพียร เรามีสัจจะคืออยู่กับความจริงไม่หลอกตัวเองนะครับ เรามีอธิษฐานบารมีคือความตั้งใจแน่วแน่ที่จะบำเพ็ญ มหา
สีสามเพลงจากนั้นก็เตรียมที่จะขึ้นไปแห่กฐินข้างบนนะนี่ก็นางรำนี่ก็จะได้นำมา รอบศาลารอบบริเวณลานพิธีสามรอบแล้วก็ขึ้นที่ศาลา
เอา เดี๋ยวหันหน้ามาดิหันหน้ามา
แล้วก็ขึ้นไปร่วมถวายกฐินนี่เป็นกิจกรรมแล้วก็ญาติโยมขอแจ้งให้พวกเราได้ทราบนะ นางรำวันนี้เป็นกิตติมศักดิ์ลุงพลใหม่ๆมา
โอเค เอา
ทีมไปรำ
ไป
ขึ้นบ้านใหม่ลุงพลเราจะได้ชมอยู่ด้านหน้าลาน
โอเคเอา
ลานหลวงพ่อ องค์อินทรเทพพระอินทร์นี่แหละมีช้างสองเชือกอยู่ด้านข้างนี้นับว่าเป็นพระอินทร์ที่
เอา โอเค พระท่านมาพอดีเลย มันต้องมีบรรยากาศอย่างเงี้ยสวยๆวันนี้วันที่31ตุลาคมมาทอดกฐินที่วัด บ้านลาดเนาะ
วัดห้วยลาด
ห้วยลาดนะ
ลาด
โอเคจำชื่อไม่ได้โอเคโอเค
ประชาชนหลั่งไหลมาเป็นแสนเลยนะเนี่ย
เป็นแสนเลย
เยอะมากเลย
ตัวเลขก็ให้ไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้นี้
ให้แล้ว
จำกันเองนะ
คนละวัด
คนละวัดคนละวัด
ข้าวเหนียวหนุ่ม
โอเคได้ตัวเลขไปแล้ว ซ้อนกล้องฮะ วันนี้มาเจอฝักบัว อุตส่าห์เก็บไว้เนาะ อุตส่าห์เก็บไว้
เก็บไว้ อ้าวอยู่ไหนเนี่ย
ก็อยู่นี่ไง
ไม่ได้ไปรำวงเขาเหรอ
จะไปรำกับใครเล่า
เอาเขารำกัน
โรงทานวัดป่าบ้านลาดมีพิซซ่าด้วย <laughs> มาทำให้ถึงที่เลย น่าอร่อย สุดยอดโรงทานวัดนี้ นะ ไปดูกรรมวิธีการผลิตมันเรียบร้อยแล้วได้แล้ว อร่อยไหม อร่อยก็กินเข้าไป กินเข้าไปโอ้นี่ วันนี้บุญหนักสักใหญ่เนาะทำบุญเสร็จแล้วก็กินกันโลกใหญ่ ขอให้รวยขอให้รวยทุกคน นะ เลขที่ออกมาแล้วใช่ไหมบอกมาแล้วใช่ไหมอย่าลืมอย่าลืม ทอดกฐินที่วัดป่าบ้านลาด จังหวัดเลยครับ วันที่ 31 ตุลาคม 2563 บุญมาก็ฝน
อ้าวอ้าว
พยายามอย่าเบรก
เบรก
เพราะลื่นข้างทางคน
ค่อยๆเลย
ครับมาถึงแล้วสกายวอล์กเชียงคาน มาถึงจุดคัดกรองแล้วครับ สกายวอล์กครับเชียงคาน มาถึงแล้วครับมาถึงแล้วครับ ได้ขึ้นแน่ครับได้เสียวแน่
ได้เสียวได้เสียวแน่
ได้เสียวแน่ได้เสียวแน่ก็ จุดเช็คอินต่อไปสกายวอล์กเชียงคานครับวันนี้ 31 ตุลาคม 63 มาทอดกฐินที่วัดป่า ห้วยลาด วัดสวยงามมาก วันนี้เราได้บุญกันเยอะแยะ แล้วเราก็จะไปเสียวกันที่ หนุกหนานครับสำราญใจมาก กำลังจะขึ้นคานนะครับครับจะขึ้นคานนะครับ พวกเรากำลังจะขึ้นคานนะครับ ไปขึ้นคานกัน โอเคครับนี่บรรยากาศข้างทางครับสวยงามมากมายครับ โอเคนะสนุกนะ เดี๋ยวไปเจอข้างบนเนาะกำลังขึ้นเชียงคานสกายวอล์กนะครับ ระยะทางประมาณกิโลครึ่ง สนุกหนานมากมายนะครับ สนุกหนานมากมายครับพาสาวๆมาขึ้นคาน ไม่ได้คานขึ้น สาวๆมาขึ้นคานเฉยๆ เดี๋ยวก็ไปขึ้นข้างบนกัน นะครับรถจอดได้แค่นี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องถอยกันกลับไป
ถ่ายรูปเป็นกลุ่มๆเลย
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนไปถ่ายที่พระใหญ่นู่น ไปถ่ายที่พระใหญ่ข้างบน ไปถ่ายไปถ่ายที่ข้างบน
ถึงแล้วนะ
ใช่
ถึงแล้วนะจ๊ะ
พาสาวๆมาขึ้นคาน
โอ้ย ยังไม่ขึ้นคานนะ
สาวๆมาขึ้นคานกัน
เอาคานขึ้นก่อนโอ้ยยังไม่ขึ้นคานนะ
อ่า
อยากจะลงจากคานมีสาวๆอยากจะลงจากคานนะจ๊ะ
พาสาวๆมาขึ้นคาน
ตอนนี้มาขึ้นเชียงคาน
มาขึ้นคานกัน
มาขึ้นคาน
มาขึ้นคานกัน
วันนี้จะเป็นวันลงจากคานแล้ว
กำลังจะ มีดอกไม้ไหว้พระตามกำลังศรัทธา ครับเดี๋ยวไปไหว้พระใหญ่ก่อนแล้วก็ค่อยๆขึ้นไป โอเคครับ
สาธุ
ครับ เอาหันหน้ามาที่ หันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามา
เอาเข้ามาเข้ามาจ้าจ้าจ้า
เข้าไปเลยเข้าไปเข้าไปเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน เข้าไปก่อนเข้าไปก่อนนะ
โอ้สกายวอล์ก
มาเอานะ
ใส่เลย
ได้รองเท้ามาแล้ว สีเขียว
จุดทางเข้าซ้ายมือ
สีเขียวพวกเรา
ชมสกายวอล์กได้นะตอนนี้ค่ะหมายเลข2สีขาว
โอเคเดี๋ยวไหว้พระก่อนไหว้พระก่อน ใส่รองเท้าเข้าไปใส่รองเท้า เอาใส่เข้าไปใส่เข้าไปเอาเข้าไป
ไอเดียเข้ามา
เดี๋ยวดิยกไม่ขึ้นอ่ะ โอเคใส่รองเท้าละ เอา
ใส่ไม่ขึ้น
<laughs>
เอาเราก็จะลืมถอดรองเท้า
ไม่ต้องถอดสวมเลย
ถอดสวมทับไปเลย
ไม่ต้องถอดเราสวมทับเข้าไปเลย แล้วก็เดี๋ยว
แต่เราไปที่โน่นก็ถอดที่
เดี๋ยวสิเรา เดี๋ยว
โอเค เยี่ยมมาก เดี๋ยวไปไหว้พระซะแล้วก็ค่อยเข้าไป
อ๋อบัตรคิวอีก เร็ว เดี๋ยวเราไม่ได้พร้อมกันเดี๋ยวไปเอาบัตรคิวมันได้พร้อมกัน
ครับก็ เรามาถึงแล้วสกายวอล์กเชียงคาน นะครับ ก็มาดู ไฮไลท์ของ จังหวัดเลยเขา ครับ นั่นนะโอเคมาถึงแล้ว รอคิวเข้าอยู่นะครับรอคิวเข้าอยู่ พวกเรารอคิวเข้าอยู่
เดี๋ยวเราไปรวมๆกัน
รอคิวกันเข้าอยู่นะครับ
เดี๋ยวไปรวมๆกัน
หนุกหนานเดี๋ยวจะพาไปขึ้นคาน โอเคหนุกหนานมากมายโอเค
มากมายคุ้มจริง
คุ้มจริงๆทริปนี้คุ้มมากคุ้มมาก โอเคอย่างเดี๋ยวเราไปเสียวกัน
เหมือนเดิมครับน้ำอาหารเครื่องดื่มไปด้านนอกนะครับ
ครับก็มาได้ถึงแล้วนะครับอันนี้คือแม่น้ำเหือง กั้นระหว่างเชียงคาน กับลาวนะครับอันนี้คือ แม่น้ำโขง กั้นระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวนะครับเราก็มาถึงจุดนี้แล้ว
แล้วทำไมจะได้ถ่ายได้เนี่ย
เดี๋ยวสิใจเย็นๆดี
ใจเย็นๆนะจ๊ะโอ้ยหนุกนาน
ถ้าใจร้อนมันก็ไม่ได้อะไรหรอก
หนุกนานหนุกนานหนุกนานมากค่ะหนุกนานมากนะจ๊ะหนุกนานมากโอ้ดูแม่น้ำของ
โอเคครับ เราเข้าเหยียบไอ้ กระจกแล้วนะครับตอนนี้ครับ
ฝั่งโน้นประเทศลาวนี่ประเทศลาวนะคะสองประเทศ
ครับ
แล้วแม่น้ำโขงสวยมาก
แม่น้ำของนี่แม่น้ำของ
ครับ อันนี้ไม่โขงอันไม่ใช่โขงอันนี้แม่น้ำเหือง
แม่น้ำเหือง
อันโน้นถึงจะเป็นแม่โขง
แม่โขง
นะครับอันนี้ระหว่างเชียงคานกับ แขวงหนึ่งของลาว
ของลาวนะคะ
อันนั้นก็ระหว่าง
แม่
อันนั้นแม่โขง
แม่โขง
อันนั้นแม่โขงก็คือระหว่างไทยกับลาว ครับ เราก็อย่าบังกันแค่นั้นเนี่ยพวกเราอย่าบังกัน อย่าไปยืนบังกันเท่านั้นนะ โอเค โอเคโอเค โอเคนี่แม่น้ำเหืองอยู่ข้างหลังเรานะครับ แล้วก็แม่น้ำโขงก็กั้นระหว่างไทยกับลาวนะครับอยู่ทางฝั่งโน้นครับ
สวยมาก
เป็นจุดที่สองที่แม่น้ำโขงโผล่มาประเทศไทยนะครับ จุดเดิมก็ที่เชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับ อันนี้เป็นจุดที่สองที่จังหวัดเลยครับที่อำเภอเชียงคานครับ ครับอันนี้แม่น้ำโขงนะฮะเรากั้นไทยลาว
เก่งลูกเก่งมาก
โอเค
มาเราถ่ายตรงนี้ก็ได้มา ตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้ นะคุณประทิน
ฮะ เดี๋ยวครับก็ ไฮไลท์ของสกายวอล์กเชียงคานก็คือเป็นจุดประจบของแม่น้ำเหืองกับแม่น้ำโขง ที่ออกมาจาก ประเทศลาวครับเป็นจุดที่สองรองมาจากที่เชียงแสนนะครับ เชียงแสนเป็นจุดที่หนึ่งครับ แล้วก็น้ำแม่โขงนี้ก็จะไหล ไปทางจังหวัดหนองคายอุบลสกลนครนครพนมครับ ครับก็จะไปเข้าเมืองลาวอีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะไหลออกเข้าจะไหลเข้าเขมรแล้วก็ ไปที่เวียดนามครับ ครับ อันนี้เป็นเสากลางครับจะมีสามเสา เสาหนึ่งเสาสองอันนี้เสากลาง ของไอ้สกายวอล์คครับ จากแม่น้ำ ถึงข้างบน80 เมตรก็เทียบได้กับตึกสูง30 เมตรครับอ้าวนี่มีอะไรมานั่งอยู่ตรงนี้ โอเคเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย โอเค โอเคครับก็อยู่ข้างหลังเราก็เป็นหลวงพ่อ อยู่ข้างหลังนะครับก็ หนุกหนานดีครับ ครับก็ ครับ
เห็นองค์พระข้างหลังไหมคะ
นั่นแหละองค์พระข้างหลังครับโอเคครับสวยครับ
แล้วข้างนี้แม่น้ำอ่ะ
โอเค อันนี้ก็คือชายแดน แม่น้ำโขงซึ่งอยู่ระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวนะครับ
โอเค แม่น้ำโขงอยู่ด้านหลังค่ะ
โอเค โอเค
แล้วก็มีแม่น้ำ
แข้งตะแคง
เหืองแม่น้ำเหือง
แม่น้ำเหืองอีกเส้นหนึ่ง
ครับของไทย โอเค ครับก็ มุมต่างๆของสกายวอล์กที่เชียงคานครับก็ จากพระใหญ่ก็มาที่นี่ ครับก็โอเคครับ
ไปเดินเดินตามมาที่
เยี่ยมมาก นี่คือแม่น้ำโขงนะครับเป็น แม่น้ำกั้นระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวครับ
มาอีกทีมาอีกรอบมาอีกรอบ ฝั่งนี้ ถ้ามาอยู่ข้างในนี้จะเห็น
เนี่ยสวยงามมากๆครับก็ดีครับ จังหวัดเลยมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะอันนี้ก็เป็น เช็คอิน แหล่งใหม่ของจังหวัดเลยนะครับ ครับสวยงามครับสวยงามนะครับก็ มีทางเข้าทางออกของคนมาเดินนะครับ ครับ โอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมากวันนี้ วันนี้เยี่ยมมาก ได้เนาะได้ผู้ใหญ่เขาใจดีเขาถ่ายรูปให้ ผู้ใหญ่ใจดีก็ถ่ายรูปให้เด็กๆ ทางออกจากสกายวอล์กแล้วนะครับ
ค่ะจะไปไหนต่อดีคะ
เดี๋ยวเราจะไปแก่งคุดคู้กันครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปลงเรือที่คุดคู้นะครับวันนี้วันที่3ของการท่องเที่ยวแล้วโอ้เราจะอยู่อีก7 วันนั่นน่ะ อย่าอยู่ต่ออีก7 วันครับถ้าถูกหวยนะครับ
ถูกหวย
รอฟังข่าวพรุ่งนี้กันแล้วกัน ถ้าพรุ่งนี้ถ้าถูกหวยก็จะอยู่อีก7 วัน
โอเคค่ะ
ถ้าใครได้หวยมาเนี่ย
ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยไปอยู่7 วันเลย
เลขท้าย3 ตัวก็เลขท้าย2 ตัวก็อยู่ได้ โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไปเลยไปเลย
ขามแก่น
ออกมาแล้วจากสกายวอล์ก
พระธาตุเชิงชุม
ออกมาแล้วออกมาแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
มาบรรจุประดิษฐานไว้ในองค์พระใหญ่
เยี่ยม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 
เสมือนท่านกราบไหว้พระพุทธรูปปางลีลาประทานพรองค์เดียวเหมือนไหว้พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ในหกแห่งอีสานเลยทีเดียวค่ะ
ครับสวยงามครับ
สำหรับด้านประวัติสกายวอล์กนะคะ ความยาว100 เมตรค่ะ ความกว้างนะคะ2 เมตร กระจกนิรภัยนะคะ1 ตารางแผ่นรับน้ำหนักได้500 กิโลกรัม โครงสร้างนะคะใช้เหล็กโปร่งนะคะท่านจะมีความรู้สึกว่าไหวๆติงๆเวลาเดินบนสกายวอล์ก ทางด้านซ้ายมือนะคะฝั่งแม่น้ำเหืองกั้นระหว่างพรมแดนไทยกับลาว แม่น้ำเหืองนะคะไหลมาจากอำเภอนาแห้วนะคะอำเภอด่านซ้ายอำเภอท่าลี่ ไหลมาที่อำเภอเชียงคานนะคะบ้านท่าดีหมีบรรจบกับน้ำโขงขอให้เกิดแม่น้ำสองสีนั่นเลยนักแห่งใหม่แห่งนี้นั่นเอง
ก็
เก็บไปใส่ที่บ้านที่บ้านพื้นมันเย็นหน้าหนาว
เอาก็เขาให้อยู่แล้วเอาไปเลยเขาซื้อเขามาแล้วเรียบร้อยแล้วเขาให้มาอยู่แล้ว
30 บาท
เอาขึ้นดิไม่ขึ้นเหรอ
ไปขึ้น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 
ค่าเข้า20
30 50นะค่าตัววันนี้50นะ
ก็บอกแล้วไงว่าค่ารถ20ค่านี่30 50 บาท เวลาพูดในรถไม่มีใครฟังสักคนไง โอเคโอเคขึ้นไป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 
50 50
โอเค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  ไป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 เอา
แสดงบัตรให้เจ้าหน้าที่ณจุดทางเข้าด้านซ้ายมือแล้วก็สวมรองเท้าที่ท่านซื้อมาทับรองเท้าของท่านเดินเข้าสกายวอล์กได้ทันทีเลยค่ะหมายเลข10สีขาวค่ะรอบนี้
หลังจากเสียวกันมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มาเหี่ยวต่อ มาเหี่ยวต่อมานั่งรอรถลงใช่ไหม ลงอันนี้ลงจากคานมาหมดแล้วใช่ไหม ทุกคนลงจากคานหมดแล้วโอเค
เราจะไปคุดคู่ต่อนะคะ
จะไปคุดคู่
ใช่แล้ว
ลงคานแล้วเนาะ
เดี๋ยวก่อนเราจะไปคุดหาคู่
นะ นั่นเหรอ
คุณรัศมีมีหลายคู่แล้วนะคะ
เหรอมีทุกจังหวัดมีทุกจังหวัด มีทุกจังหวัดมีทุกจังหวัดมีทุกจังหวัดโอเคนะเดี๋ยวไปคุดคูนะไปคุดคูเป็นคนเงี้ยวได้หรือเปล่า มาเชียงคานนี่หนาวมากดูดิ
หนาวจัง
หนาวจัง
ดูสิผ้า
หนาวมาก เหงื่อแตกเหงื่อแตน
ไม่ใช่หนาวจังเลยทุกคนหนาวไหม
หนาวมาก
หนาว
โอเค
พัดลมก่อนพัดลมก่อน
ครับเรากำลังลงจากคานนะครับ เสียวไหมเสียวไหม
ไม่เสียว
อยากเสียวไหม
อยากเสียว
เราไม่อยากเสียวเดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดค่ะอย่าเพิ่งปิดเดี๋ยวขอสัมภาษณ์คนที่เสียงดังที่สุดของอายุเท่าไหร่คะ
โอ้37นะคะ37เอง
เพิ่งเกิดได้2 วันเอง เพิ่งเกิดได้2 วันเอง
ใช่แต่งงาน2
ยัง
วัน
ยังเด็กๆอยู่เลย
ยังเด็กๆ37เอง
เพื่อนเลย
กำลังหากิ๊กอยู่
มีเยอะแล้ว
อ๋อมีเยอะแล้วเหรออ๋อไม่หา
รับไม่หวั่นไม่ไหว
รับไม่หวั่น
ให้น้องๆค่ะเพราะมันเหลือเฟือนะคะ
โอเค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 เยี่ยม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 โอ้โห คลิปนี้เป็นคลิปที่ เป็นคลิปที่หนุกมากครับสวเราเจอกัน
ให้ความร่วมมือดีมากนะคะ
โอเค
เราจะไปคุดคูไปหาคู่นะจ๊ะ
ไปหาคุดคู ไปร่องเรือหารัก
หารัก
ไปร่องเรือหารัก
ไปล่องนะล่องล่องสิ
โอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ช้อปปิ้ง
ครับก็ เป็นจุดขึ้นรถลงรถที่เนี่ยครับ ที่เชียงคานสกายวอล์กก็มีร้านอาหารมากมาย
หมดเลยนะคะแต่เราไม่ชอบเราจะไปเที่ยวต่อนะคะ
โอเคเราไม่มีเวลาเราเวลาน้อย
เราเซ็ตเวลาไว้นะคะเราไปทอดกฐินวัดอะไรไม่รู้ใหญ่โตจัง
วัดป่าบ้านลาดครับ
ป่าบ้านลาดใช่ไหม
ครับครับ ร้านค้าเยอะแยะครับ มีของเยอะแยะให้ดูให้ชมครับมีหมวกมีอะไรต่ออะไรเยอะแยะสนุกสนานมากมายครับ เอาให้ชิมให้ชิมฟรี แต่อย่าลืมซื้อเขาด้วย <laughs> เขาให้ชิมฟรีแต่อย่าลืมซื้อเขาด้วยนะ ชิมฟรีได้แต่อย่าลืมซื้อ ครับอ้าวก็จุดต่อมาก็คือแก่งคุดคู กิโลศูนย์ที่แก่งคุดคูท่าลี ครับ กำลังหนุกหนานครับอ้าวมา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 เอามามา แก่งคุดคูครับครับอย่าบังแก่งผมอย่าบังแก่งผม
ลงเรือก็ลงเรือนะคะ
ก็คุดคูนะครับจุดเช็คอินของวันเดินทางการท่องเที่ยวของพวกเรา ครับมาแล้วครับลาวเลย ยาวเลยยาวเลยยาวเลย ยาวเลยยาวเลย
ถ่ายรูป
เอาเอาเอาเลี้ยวเลยเลี้ยวเลยเอา เอา หยอดหยอดด้วยติ๊บอะติ๊บอะ
หยอดตังค่ะ
ก็เข้าไปดิ
สวยมากเลยสวยสวยเอานี่ก่อน
โอ้ยผมถ่ายโมอยู่แล้วผมถ่ายทั้งคลิปวิดีโอถ่ายทั้งรูปเพราะว่างั้นไม่มีเวลา ก็นั่นแหละเมื่อไหร่จะถึงกันล่ะ โอเค
เนี่ยก็เอาเบอร์โทรหนูไปนะ
ไปเมืองนอกกันแล้วนะครับอย่าพูดภาษาไทยนะครับ นะมันจะทิ่มนะ
ลงข้าง
ระวังนะระวังนะใครแข้งขาไม่ดีเดี๋ยวก็ พอลงไปบนหัวมันจะทิ่มกันรุนแรงรถหัวชนเรือนั่นแหละ
มันไม่ชนเรือกลัวมันจะลงน้ำเลย
เนี่ยจะป๋อมแปมไม่ชน ไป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 เอาไหนๆจะเที่ยวแล้ว
ดูแข้งขาอย่าถ่ายอาย
อายใช่ไหมอายแข้งใช่ไหม ครับฝั่งโน้นสปป.ลาวครับ ไปเมืองนอกกันแล้วนะครับ อย่าพูดภาษาไทยนะครับ เราจะไปเมืองนอกกันนะครับวันนี้ โอเคโอเค เหลืออีกสองคนเร็วๆเหลืออีกสองคนเอาเขาทำไมไม่รอรับเขาอยู่ด้วยแล้วข้ามไม้มา ฮะ ครับวันนี้เป็นวันที่3ของการเดินทางท่องเที่ยวจังหวัดเลยครับ ขณะนี้เรากำลังนั่งเรือ ไปที่ แก่งคุดคู เราจะไปเมืองนอกกันใช่ไหม เราจะไปเมืองนอกกัน ห้ามพูดภาษาไทยนะ ภาษาไทยห้ามพูดไม่ได้แล้ว พาสปอร์ตทุกคนเตรียมไปด้วยให้พร้อม ใช่ โชว์พาสปอร์ตหน่อยยิ้มเอ้ยพวกเราคือ แปลว่า สวยเว้ย สวยเว้ย สวยเว้ยสวยเว้ยเอา ขอโทษนะครับท่านทั้งสองอยู่ที่อยู่ข้างหลังอ่ะ กำลังกลับหัวเรือ ย้อนไปที่เดิม นะครับ อันนี้สปป.ลาวครับ จะทำอะไร นี่กลับประเทศไทยแล้วนะ อันนี้กลับประเทศไทยแล้วพูดภาษาไทยได้แล้ว นี่กลับประเทศไทยแล้วเมื่อกี้อยู่เมืองนอกอยู่เลย
อยู่ลาว
เมื่อกี้อยู่เมืองนอกเลยนี่เขาเข้าไทยแล้ว
อยู่ลาว
ใช่
อ๋อ
วันนี้ก็ได้เข้าประเทศไทยแล้วพูดภาษาไทยได้แล้ว Welcome to Thailand. Welcome to Thailand.
เรือลำนี้ตะกี้กับที่
ก็มาอีกหน้าหนึ่งแล้วไง
ไม่ไปเลย
แต่ตรงที่
ไม่แต่ถ้าเรานอนที่เชียงคานมันไม่มีปัญหาเราไม่ค่ำไงแต่นี่เรานอนคูเรือมันไปอีกไกล
ไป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  โอเคกลับประเทศไทยได้แล้วพูดภาษาไทยได้แล้วเมื่อกี้พูดภาษาไทยไม่ได้
ไปลาวมาค่ะ
ไปลาวมาจับลาวได้ไหม
จับเราได้แล้วนี่ข้ามมาบ้านเราแล้วนะเราไม่อยู่ฝั่ง
จับลาวไว้จับลาวไว้บอกให้จับลาวมาด้วย บอกให้จับลาวมาด้วยจับมากันหรือเปล่าจับลาวมา
โอ้ย
โอเคโอเคโอเคเยี่ยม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  ไปไประวังตัวบ้างด้วยระวังด้วยนะจับลาวไม่ได้สักคนหนึ่ง เดี๋ยวไปลอยกระทงที่สปป.ลาวกันนะ โอเคไปลาวพูด โอเคเยี่ยมมาก